สวัสดีครับเพื่อนๆ
ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมาย เป็นสถานที่หนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด
ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติแม่วะ เช็คอินครับ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยผาแดง ดินแดนสองตะวัน เริ่มกันเลยนะครับ ไปเลยลุย ตอนนี้บ่าย 3:30 เดี๋ยวเราดูว่าจะ ใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็ไม่เน้นเวลา แต่ว่ากลัวจะมืดอย่างเดียวก็ รีบไปแล้วก็รีบกลับเท่านั้นเอง ทางเริ่มต้นขึ้น เขา เส้นทางเดินเข้ามาจะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราแวะดูแผนที่กันก่อน ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็น ไต่ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ จนไปถึงยอดดอยผาแดง เราอยู่ที่ซุ้มทางเข้าตรงนี้นะ ก็จะมีสถานีต่างๆไล่ไปตรงนี้ 850 เมตร 1.1 กิโล 1.3 1.6 1.8 2.3 แล้วก็ดอยผาแดง 2.6 กิโลเมตร นะฮะ ตรงนี้ลานสน ดอยผาแดงตรงนี้ 2.6 กิโลเมตร ต้นอะไรนะ
ไม่ปกแต้มะค่า
บักเลย มะค่า
อือฮึ ค่ะ
ทางเริ่มต้น เราก็จะเก็บ บรรยากาศไปเรื่อยๆ เส้นทางไหนที่มันง่าย เดินสบายๆ ผมก็จะตัดออกไปนะ จะให้ดูใน เส้นทางที่มันทุลักทุเล หรือว่าถ้าหากว่ามันถ่ายไม่สะดวกก็อาจจะไม่ได้ภาพตรงนั้น จากจุดเริ่มต้นทางเดินก็จะ มีความกว้างประมาณ 2-3 เมตร แล้วค่อยตีบเข้ามาตรงนี้ มีต้นไม้หักโค่นอยู่บ้าง แบบนี้แต่ว่าสองข้างทางมันโปร่ง ไม่น่าจะมีปัญหานะ ที่พื้นตรงนี้จุดนี้จะมีน้ำซึมออกมาตามพื้น ก็จะแฉะๆอยู่นะ ทาง เดินง่ายนะ กว้าง ซ้ายขวาเนี่ยเดินกว้างเลย รู้สึก ปลอดภัย เพราะอะไรนะฮะ ทางที่มัน ที่พื้นหญ้าขึ้นสูงๆแล้วรกๆแล้วก็สองข้างทางแคบเนี่ยมันก็จะ ต้อง เอาตัวเข้าไป ผ่านกับต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะเพื่อน นำเลยนะ นำไปให้ถึงยอดดอยเลยนะ <laughs>
ชุดเราพร้อมป่ะ
ชุดพร้อมมากเลย ม่วงทั้งชุด รกแล้วครับ แบบนี้ เราเริ่มมีปัญหาแล้ว เอาไงดีเนี่ย ขวางแบบนี้ไปไม่ได้อ้าว ไปงี้เหรอ ไปทางข้าง ไปได้เหรอ
นี่ทางนี้
ดูด้วยไม่ใช่เดิน โอ้ นึกว่าไปไม่ได้ซะแล้ว ไปต่อครับ กิ่งนี้หักลงมาจากต้นใหญ่นี้ เราก็ จะต้องเดินข้ามลำธาร ข้ามขอนไม้นี้ก่อนแล้วก็ ไปข้ามลำธารข้างหน้า อันนี้เป็นลำธารนะ พอเราเดินมาสักระยะหนึ่งประมาณสัก500เมตรเราก็จะได้บันไดปูนแบบนี้ เดินสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยแต่ทางก็จะ ชันขึ้นเขาแบบนี้ไปตลอดเลย ไปครับ ตอนนี้ <laughs> ยังไงครับ สู้สู้ สู้สู้ อุ้ย ได้ยินเสียงระเบิดอะไร เสียงปืนป่ะ ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว สู้สู้ ไป เพิ่งจะเริ่มมันก็จะเหนื่อยนะ เพิ่งจะเริ่ม เดี๋ยวพออยู่ตัวปุ๊บมันก็จะไปเรื่อยๆ อันนี้ ขึ้นตลอดครับ ไปได้ ได้ยินเสียงหอบไหมครับ แถวนี้ก็จะเป็นพวกป่าเบญจพรรณ ผมว่าผสมผสานกับป่าเต็งรัง เนี่ยก็จะมีพวก ต้นสักต้นประดู่ไม้มะค่าอะไรต่างๆ เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยน่าไม่น่าซีดๆอ่ะ
โอ้ยฉันเหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
ผ่านมาแล้วเยอะแยะแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ ไป ลุย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ดูดิครับเพื่อนๆเหงื่อแตก เปียกไปทั้งตัวเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วะ จะเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 98 ของประเทศตั้งขึ้นเมื่อปี 2543 ครับ มีเนื้อที่ประมาณ 300,000 ไร่เศษ ตั้งอยู่ใน 2 จังหวัดด้วยกันนะฮะก็คือ อำเภอเถินและอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง รวมทั้ง พักก่อนนะ <laughs> รวมทั้ง อำเภอบ้านตาก แล้วก็ อำเภออะไรอีกอำเภอ ไป เฮ้ยต่อ เขาบอกว่า วิธีเดินไม่ให้เหนื่อยเดินก้าวสั้นๆสั้นๆแบบนี้
แล้วเมื่อไหร่จะถึง
เดินมาลุย ขยับทีละนิดทีละนิดจะได้ไม่เหนื่อย ตอนนี้ผมเปียกไปทั้งตัวแล้วนะ ที่มาเดินตอนนี้ก็เพราะว่า กลับไปจะได้อาบน้ำนอนสบาย ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นภูเขาสูงชันสลับซับซ้อนแบบนี้นะพื้นที่ กว้างใหญ่มหาศาลทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว ไปต่อครับ ในเส้นทางเดินตรงนี้มันก็จะขึ้นมา ที่ความสูงระดับหนึ่งนะเนี่ยก็จะลักษณะเป็นภูมิประเทศเป็นป่าเต็งรัง มันก็จะมี วีตกใจ ในคาสันตกใจ ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็น ป่าเต็งรังแบบนี้นะ โดยเฉพาะ พืชชนิดหนึ่งเนี่ยที่คนนิยมบริโภคก็คือเห็ดเผาะเนี่ย เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบเนี่ยก็จะชอบขึ้นในบริเวณพื้นที่นี้เป็นจำนวนมากเพราะว่าเขาจะชอบขึ้นบริเวณที่หน้าดินร่วนซุยแบบนี้ครับ ก็เป็นเห็ด ที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ สัมผัส ของเนื้อของเขาเนี่ยก็จะกรอบ เคี้ยวมันนะครับเพื่อนๆราคาสูงเลยทีเดียว เราเดินมาตามจุดทางเดินแบบนี้ รอบๆทางขวามือเราก็จะเห็นทิวภูเขาที่อยู่ รอบๆเวิร์กเนี่ยนะ มันก็ จะเป็นเส้นทางเดิน trail ระยะไกลอีก ซึ่งจะเดินไปตาม สันเขา เป็นวงกลมรอบๆแบบนี้10 กว่ากิโล ก็ เป็นระยะทางที่ น่าสนใจเลยทีเดียวครับเพื่อนๆถ้ามีเวลาเรามา challenge ดูนะ สิ้นสุดระยะบันไดปูนแล้วตอนนี้ก็จะเป็น เดินบนรอยดินแล้ว ระยะทาง 1.7 กิโล มีจุดพักให้แล้วนะ พักไหม พักก็ได้อะ โอเคเดี๋ยวเราพักสัก5 นาที เจอตุ๊ดแล้ว ตุ๊ด นี่จุดพักที่2สันต้นตุ๊ด ระยะทาง 1.7 กิโล เดี๋ยวพักสัก5 นาทีนะเดี๋ยวเราไปต่อ หลังจากนี้ไปทางเราก็จะใช้เส้นทางร่วมกับทางรถตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะพื้นถนนที่เทเฉพาะเว้นไว้สำหรับรอยล้อรถนะ แบบนี้ รถสามารถขึ้นมาได้ น่าจะเป็นรถของทาง เจ้าหน้าที่อุทยานที่ขึ้นมา ด้านบน ไม้เด่นๆป่าเต็งรังได้แก่พวกไม้เต็งไม้ลัง ไม้เหียงพลวง และก็ยางพวกนี้ จะขึ้นกระจายห่างๆกัน ทำให้ป่าค่อนข้างจะโปร่งแล้วก็มีแสงแดดส่องถึงบริเวณพื้นได้เต็มที่ พื้นป่าเต็มไปด้วยหญ้าซึ่งเป็นอาหารของสัตว์กินพืชหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระทิงวัวแดงกวางป่าอะไรพวกนี้นะครับยังมีอยู่ในป่าแบบนี้ ด้านนี้ยังเป็นบันไดปูนอยู่ แต่ว่าต้นไม้ ด้านข้างทั้งสองข้างจะ เลื้อยเข้ามาปกคลุมทางเดิน ถึงแล้วครับจุดพักที่3สันต้นปงดอยผาแดงระยะทาง 1,490 เมตรอ๋อตะกี้ระยะทาง 1,700 คือระยะทางที่ จะไปถึงจุดหมายนะ ตอนนี้เดินมาจุดพักที่3เหลือ 1,400 โถ่ นึกว่าเดินมาแล้ว 1.7 กิโล แล้วก็เขาบอกว่า เนินวัดใจ ไม่ต้องวัดแล้ว <laughs> ไม่ต้องวัดแล้วรู้ใจอยู่แล้ว ทำอะไรเราไม่ได้ พักไหมหรือไปต่อ
ไปต่อค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไป
เอาไงพักหรือไปต่อ
ไปค่ะ ไป
เหลือ 1.4 กิโลเนี่ยเหรอเนินวัดใจ ลองดู แต่ชันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตะกี้เราเดินขึ้นมาความสูงจากระดับน้ำทะเล300กว่าตอนนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเล400ประมาณ420เรากำลังจะไต่ระดับขึ้นไปอีกนะ นี่เลยเนินวัดใจ ไปลุย เปลือกจะหนานะ ก็ลักษณะเด่นของ ต้นเต็งต้นลัง ไม้พวกนี้ก็จะมีลักษณะเปลือกหนาเขาบอกว่ามันจะสามารถทนกับไฟป่าได้ดีเลย แม้ว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะเกิดไฟป่าอยู่เป็นประจำ ก็ไหม้ต้นไม้พวกนี้ มันก็สามารถที่จะทนทานอยู่ได้ แล้วก็ ต้นไม้พวกนี้ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้ผลัดใบ ใบที่ร่วงทับถมลงมาเนี่ยก็จะเป็นเชื้อไฟป่าได้อย่างดี พวกนี้ก็จะเป็นวัฏจักรกลไกตามธรรมชาติ ก็จะถูกเผาไหม้แล้วก็เปิดโอกาสให้พืชที่อยู่ใต้ใบไม้เหล่านั้นเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมา ใบยอดอ่อนก็แทงช่อ เจริญเติบโตต่อไป ผมก็เพิ่งเห็นต้นปงต้นนี้เป็นต้นแรกนะ ตรงนี้รู้สึกว่า เขาก็จะถูกไฟไหม้ด้วยนะ เหลือแต่ตอแบบนี้ ก็ยังสามารถที่จะ มีชีวิตรอดอยู่ได้ไม่ตายนะเดี๋ยวเขาก็จะ แตกใบใหม่ขึ้นมา คนข้างล่างเป็นไงมั่งไปก่อนใช่ไหม <laughs> น่าจะเป็น เนินสุดท้ายแล้วล่ะน่าจะหมดแล้ว เนินวัดใจน่าจะหมดแล้วล่ะตรงนี้ก็จะเดินอยู่บนยอดเขาแล้ว ไม่มีเนินละ ก็ เมื่อกี้ผมลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็ยังมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่นะด้านบนเนี้ย เห็ดโคนนะบนนี้ใครอยากเห็นเห็ดโคนขึ้นมาดูได้บริเวณยอดเขานี้
เห็ดโคนเห็ดปลวกนี่คือเห็ดปลวก
เห็ดปลวก
เราต้องเจอบ้างนะ
อ้าวอันนี้ลง ขึ้นมาทำไมเนี่ย ขึ้นแล้วก็ลง นึกว่าหมดแล้ว จากสันเขาตรงนู้น ตรงนี้มาขึ้นต่ออีกยอดหนึ่ง คิดว่าน่าจะเหลือประมาณสัก ครึ่งกิโลครับ ตรงนี้ก็ชันเข้าไปใหญ่นะลื่นด้วย รู้สึกว่า โซนพื้นที่ป่าตรงนี้จะเป็น รูปแบบของป่าเปลี่ยนแปลงไปนะ ตรงตะกี้เนี้ย ต้นไม้ก็จะ หนาทึบขึ้นมา น่าจะเป็น แนว เชื่อมต่อระหว่างป่าสองชนิดเข้าด้วยกัน เอาละ ตรงนี้ข้างหน้าผม คิดว่าน่าจะ ถึงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะยังไม่ถึง น่าจะเป็นแค่จุดชมวิว ยอดนี้น่าจะยังไม่ใช่นะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ไงมีทางไปต่อ อันนี้คือสวนสนลานชมดาว ยังไม่ถึงนะครับ จุดพักจุดที่7เป็นลานสน ไปลานผาแดงอีก273เมตรครับ ทางหลังจากนี้ต่อไปก็จะเป็นทางขึ้นไปสู่ยอดเนินผาแดง ก็จะขึ้นชันๆแบบนี้270เมตรครับ ลุยฮะ ขออภัยด้วยนะถ้าได้ยินเสียงหอบ กำลังขึ้นเขาอยู่ครับ ทางเดินจะชันตลอดครับ แบบนี้270เมตรขึ้นอย่างเดียว ระหว่างทางเดินก็จะเห็นเห็ดขาวๆต้นใหญ่ๆบานแล้วนะขนาดใหญ่ น่าจะเป็นเห็ดโคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ดอกเล็กนะ อันนี้ดอกใหญ่บานแล้ว เห็ดอะไร นุ่นก็มีนะ ไปลุยต่อ เส้นชัยอยู่ด้านหน้าอีกนิดเดียวเหลือไม่ไกลแล้วไป เดี๋ยวจะมืดแล้วตอนนี้5 โมงแล้ว พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว โอ้โหเปียกหมดเลย
เธอเปียกไหมล่ะ
เปียก ยินดีต้อนรับผู้พิชิตยอดดอยผาแดงระยะทาง 2,900 เมตรความสูงจากระดับน้ำทะเล710 เมตร เย้เช็คอินครับเย้ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดดอยผาแดงแดนสองตะวันจุดนี้สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้โดยตรงนี้นะฮะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก ด้านนี้นะครับส่วนพระอาทิตย์ขึ้นก็จะอยู่ด้านหลังผม ดอยผาแดงตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางยอดดอยผาแดงเนี่ย ก็มาจากหน้าผาที่มีสีแดงนะฮะที่เกิดจากไลเคนลักษณะของดอยผาแดงเนี่ยเป็นสันเขาสูงมีความสูงประมาณ720 เมตรจากระดับน้ำทะเล มีระยะทางเดินประมาณ 2,900 เมตรใช้เวลาในการเดินเท้าประมาณ2 ชั่วโมงสามารถรองรับพื้นที่กางเต็นท์ได้โดยประมาณ30 หลังนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินขึ้นดอยผาแดงต้องเตรียมตัวให้พร้อมเช่นชุดในการเดินป่า รองเท้าผ้าใบน้ำดื่มเนื่องจากเส้นทางในการเดินนั้นมีลักษณะเป็นภูเขาสูงชันถ้าไม่มีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ นักท่องเที่ยวที่สนใจในการเดินขึ้นชมจุดชมวิวดอยผาแดงนั้นก็จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งนะครับถ้าต้องการนอนพักแรมก็จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าก่อน ตลอดเส้นทางในการเดินสามารถรับชมธรรมชาติได้ตลอดเส้นทางอย่างที่ผมได้ เดินขึ้นมานะครับเพื่อนทั้งพันไม้ในบริเวณป่าทั้งสัตว์ป่าต่างๆนกผีเสื้อเดินขึ้นถึงจุดชมวิวดอยผาแดงแล้วเนี่ยก็จะพบกับบรรยากาศที่สวยงามสามารถมองเห็นวิวหมู่บ้านในตำบลแม่วะทั้งหมดเลยแล้วก็ช่วงฤดูหนาวเนี่ยสามารถมาสัมผัสกับทะเลหมอกในยามเช้าได้อีกด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับ วิวก็จะประมาณนี้ สำเร็จแล้วครับ ยอดดอยผาแดง เย
เย้้
โย
โย เย
เย่
้
เดี๋ยววันนี้คงต้องรีบลงไปแล้ว เดี๋ยวจะมืดก่อนพระอาทิตย์ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างที่พื้นป่าเนี่ยก็มืดแล้ว แต่ว่า ด้านบนยังมีแสงอยู่ เรารีบทำเวลา เพราะว่า ต่อไปอีก 700 เมตรสุดท้ายเนี่ย จะไม่เป็น ทางปูนแบบนี้แล้วก็จะเป็นทางเดินบนรอยดิน ตามแนวธรรมชาติ เดี๋ยว จะรกนะ เดี๋ยวต้องรีบไป แล้วก็จะมีจุดที่มันรกอยู่จุดหนึ่งอะที่ต้นไม้หักโค่นลงไปตรงนี้ต้องลอดซุ้ม ต้นไม้ นะ ตรงนี้เดี๋ยวรีบไปเลยครับเพื่อน แบตก็จะหมดอีก เอ้า อยากใหญ่ เต็มหน้าเลย ได้ไหม
ฮะ อะไร
ได้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ๆจะถึงแล้วจ้า เฮ้ย มาช้าไปนิดนึงมืดไวไปหน่อย
ทุกอย่างมันใช้เวลาหมดเลย2 ชั่วโมงครึ่งก็นะ
ไม่ได้สำเร็จมาโดยง่ายครับ ทุกอย่างต้องใช้ความพยายามอดทน <laughs> ยังไม่เจอแสงสว่างที่ปลายทาง ไปต่อครับ
มันมีอันที่เราต้อง เลาะที่นั่นเขาด้วยนี่ เลาะน้ำละ
ไม่มีแล้ว
ที่มันมีทางเลาะไอ้ข้างๆนั้นอ่ะ
เอาทางเริ่มต้นเลย เจอต่อไม้นี่นะ อึ๊บ โอเค ผ่าน แต่ถ้าไม่มาเวลานี้มันก็ไม่สวยอะเนาะ ตะกี้กำลังสวยอะเนาะ พระอาทิตย์กำลัง แสงสีสวยเลย ขึ้นเขาอีกแล้ว อึ๊บ ขออภัยด้วยนะ ถ้าได้ยินเสียงหอบ กำลังขึ้นเขาอยู่ครับ ไหวไหมครับ
สู้ค่ะ
ถึงแล้วเนี่ย หลับสบายคืนนี้
รอด้วยสิ
ไฟฉายจะหมดแล้วแบ
ฮะ อะไรนะ
ตจะหมดไฟฉาย เฮ้ยโผล่แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เห็นขาวๆข้างหน้าแล้ว
อ๋อที่มีเราลอดต้นไม้อ่ะ
รอดไปแล้ว
ที่ต้นไม้ใหญ่
ใช่ แต่ลืมถ่ายเอ้ยไม่ใช่กดผิดดันไปกดถ่ายรูป โอเค มาถึงต้นไม้ต้นนี้แล้ว จุดเริ่มต้นของเรา
ขอบคุณค่ะ
ครับ สำเร็จ
สำเร็จค่ะ
เดินทางมาถึงจุดเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะ
เหนื่อยไหมสู้ๆโอกาสหน้าเชิญใหม่
เหนื่อยไหมครับ ภารกิจเรา สำเร็จเรียบร้อยครับ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เป็นไงครับคุณแนน
เหนื่อย
เหนื่อยสนุกมันตื่นเต้นเร้าใจเหนื่อยกำลังดีหลับสบาย นะแล้วก็ตื่นเต้นเอาตอนขากลับเนี่ยมันมืดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ แลกมาด้วยความสวยงามนะที่เราได้ไปชมพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย <sighs> ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกัน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสวยงามถูกใจทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมพวกเรากันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันอีกเพื่อนๆติดตามพวกเรากันไว้นะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันและกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันแล้วครับสวัสดีครับเย
เย้้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ